เฉลยวิธีรักษาภาวะต่อมลูกหมากโตผ่านทางเส้นเลือดที่ข้อมือตอนที่สองเป็นยังไงมาดูกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปอยู่แต่ยังไม่ได้ดูคลิปในตอนที่แล้วสามารถย้อนกลับเข้าไปดูคลิปในหน้าโปรไฟล์หมอก่อนได้นะครับภาพเอ็กซเรย์ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นภาพเอ็กซเรย์หลอดเลือดนะครับแล้วก็เป็นสายสวนของหมอขนาดเล็กๆซึ่งที่เห็นขนาดเท่านี้เนี่ยเกิดจากการที่หมอซูมภาพเข้าไปยังใกล้ๆทำให้มันเห็นเหมือนเป็นเส้นขนาดใหญ่นะฮะแต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยเส้นเลือดของเราที่เห็นอยู่เนี่ยขนาดประมาณหนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับภาพนี้เนี่ยก็เป็นภาพฉีดสีของตัวต่อมลูกหมากนะครับหมอก็จะดูว่ามีเส้นเลือดเส้นไหนเนี่ยไปเลี้ยงตัวต่อมลูกหมากบ้างนะครับเมื่อได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับหมอก็ทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อดูให้ละเอียดเลยนะครับว่ามีเส้นเลือดกี่เส้นนะครับที่ไปเลี้ยงตัวต่อมลูกหมากหลังจากนั้นนะครับหมอก็จะให้ยานะครับเป็นเม็ด bead ขนาดเล็กๆนะครับที่เห็นอยู่ใน syringe ของหมอเนี่ยมันจะเป็นเม็ด bead ขนาดเล็กๆระดับไมครอนเองนะครับเห็นเป็นน้ำใสๆแต่ว่าเมื่อฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเม็ด bead เนี่ยมันจะกระจายเข้าไปอยู่ในเนื้อตัวต่อมลูกหมากเลยนะครับต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะที่อยู่ตรงกลางนะครับมันจะมีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตัวต่อมลูกหมากเนี่ยข้างละอย่างน้อยหนึ่งเส้นเมื่อหมอทำการอุดเส้นเลือดไปแล้วข้างหนึ่งนะครับหมอก็จะต้องย้อนกลับไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็ทำวิธีเดิม step คล้ายๆเดิมเลยนะครับเพื่อทำการอุดเส้นเลือดอีกข้างหนึ่งที่มาเลี้ยงตัวต่อมลูกหมากครับคนไข้รายนี้นะครับเดิมเนี่ยเขากินยารักษาต่อมลูกหมากโตอยู่ถึงสองตัวนะครับหลังทำการรักษาไปไม่ถึงเดือนเนี่ยคนไข้ก็อาการดีขึ้นแล้วก็สามารถหยุดยาได้ทั้งสองตัวเลยครับหลังทำเสร็จนะครับหมอก็จะปิดอุปกรณ์ห้ามเลือดเนี่ยตรงบริเวณข้อมือของคนไข้นะครับการปิดอุปกรณ์อย่างนี้เนี่ยทำให้หลังทำเสร็จเนี่ยคนไข้สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะครับเมื่อครบเวลาเนี่ยหมอก็จะถอดอุปกรณ์ออกก็จะมีแผลเล็กๆเท่ารูเข็มเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจการรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยวิธี PAE สามารถติดต่อหมอผ่านลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ